สำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ซอยแต่ได้คุณครูก็ได้ เพิ่นก็ซอยตัวนั้นซอยตัวนี้นะ ผมยังมิดอิมซิมอยู่ คุณราตรีก็ <laughs> คลิปมันลงไป ที่ตอบเนี่ยบ่ได้ตอบนำหยังนะ ตอบนำไป เขาส่งมา 10 ครับผม คุณอรนุชส่งกำลังใจตอนบ่ายจ้า ขอบคุณมากมายจ้า ไอ้วุฒิก็สวัสดี ก็สวัสดีรอบห้อง คุณศรีแพรก็สวัสดีจ้า คุณไม่ทันอีกแล้ว คุณพิมพ์ก็สวัสดี คุณเห็นบ่ เห็นแล้ว <laughs> ป้านัทก็ทักทายนะครับ คุณเมืองเลยขอบคุณมากมายครับ รับเลิฟๆ ครับผม <coughs> น้องนันก็สวัสดีแม่น้องเข้าไป ป้านัทก็ทักทายนะคะ สวัสดีไอ้จอยประสบโชค ครูปามัชฉาอินทรีย์ก็สวัสดีนะครับ คุณอ้อยคนงาม คุณวุฒิชัยก็สวัสดี ครูปามัช ก็ยินดีต้อนรับครับ คุณใบไม้เปลี่ยนสีเพิ่นมาเข้ามา น่าจะเป็นครั้งแรกนะครับเนาะ จะเพิ่นเปลี่ยน จะเพิ่นพลาดหรือยังเนาะ สวัสดี ทักทายด้วยจ้าเด้อ คุณสีแพร น้องมนต์ก็สวัสดี กอดๆ จ้า คุณพิมพ์ แม่มดก็ปัง <coughs> หัวเราะน้ำตาเล็ดมาเลย คุณพิมพ์ก็หัวเราะ <laughs> คุณประพงษ์ก็สวัสดีคุณพิมพ์จ้า <coughs> มาแล้ว เอาไปตามที่เฮาเฮ็ดได้เนาะ ไอ้ชาติเนาะ ตอนนั้นก็อ่านแล้ว ไอ้วรวุฒิก็สวัสดีครับ พี่ลำเพยคนงามเด้อครับเด้อ สาวคนงามเด้อ จากอันนี้เป็นประเทศนอกคือกันนะ แม่มดก็กอดๆ ทุกคนรอบห้อง ไม่ได้ตลอดไป อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อ <coughs> แต่ช่วงนี้ก็คือ คุณรัตนพรก็สวัสดีทักทายนะจ๊ะ คุณวรวุฒิ ปังกันทุกคนนะครับ น้องมนต์ก็เพิ่นจุบถนนสายนี้มาเด้อจ้าเด้อ โอ้ ป่านนี้จะอ่านทันเนาะ ครูมัจฉาก็สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า คุณครูมัจฉา คุณอรนุชสวัสดีนะครับ พี่ลำเพย ครูมัจฉาก็มา <coughs> ไอตัวใหม่ ไอตัวใหม่ เด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยนะ น่าจะไม่ผิดกฎอะไรหรอกนะ ก็ทักทายจ้า คุณต้อยมอนซ่า น้องนันก็ไหลลงทะเลคนไหนน้องมนต์เหมือนกัน คุณธิติพันธ์ก็ยาวไปค่ะ ยาวไปค่ะ คุณประพงศ์ก็สวัสดี สวัสดีคุณกุสุมาด้วยจ้าเด้อ คุณใบไม้ก็สวัสดีครับ คุณประพงศ์ ข้อความใดที่ผมบ่ได้อ่านก็ขอโทษขออภัยด้วย คุณสีแพรแบบคุณมากมายในน้ำใจงามๆด้วยจ้าเด้อ ทุกคนทุกท่าน ทุกกำลังแรงใจ มาส่งกำลังใจจ้าครับผมกำลังใจนะคะ คุณรัตนพรสวัสดีนะครับคุณวุฒิชัยคุณประพงศ์ก็สวัสดีรอบห้องจ้า เจ้าของห้อง57เด้อพี่น้อง คุณวุฒิชัยทักทายครับผม คุณรัตนในน้ำใจงามๆครับผม ขอบคุณ AI ที่ส่งให้เด้อ หลาน <laughs> ดีจ้า คุณธนิชาคุณเกรียงไกรก็สวัสดีคุณธนิชา คุณสีแพรก็สวัสดีคุณอ้อยคุณวุฒิชัยก็สวัสดีคือสาหรอกเพราะว่าเราไม่รู้จักกันไง คุณประพงศ์ก็สวัสดีจ้าคุณอ้อยคนงาม ไอ้ชาติก็สวัสดีครับ ชายจอยก็สวัสดีครับพี่ลำเพยคนงาม ไอ้ คุณต้อยมอสซ่องนะครับคุณธนิชาสวัสดีรอบห้องอีกครั้งนะครับ น้องอ้อนก็ส่งต่ออ้ายไป พี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนที่แวะเข้ามาทั้ง อยู่ตอนนี้และก็ที่ออกไปแล้ว ขอให้มีเสียงเอฟเฟกต์นะใช่ไหม ยายนางก็สวัสดีนะครับคุณนาน น้องนันก็สวัสดีนะทักทายนะจ๊ะคุณประพงษ์อาจารย์ อายวรวุฒิอาชาติก็สวัสดีครับป้านัทครับผม <coughs> มาแล้ว คุณประพงษ์ใบไม้เปลี่ยนสีสวัสดีจ้า คุณราตรีก็ทักทาย จ้าพี่วิไลคนสวยกอดกอดกับน้องชาย เวลาเนี่ยนะมันเลื่อนขึ้นนะ เวลาเราเลื่อนจุดขึ้นไปแล้วบ้านนี้ กลับมาบ้านนี้มันได้แค่ซื้อส่งซื้อนะอันนี้แหละครับผม ช่วงนี้ก็พุธเสาร์อาทิตย์ครับ แต่ก็คุณเกรียงไกรไม่ต้องเข้าไปขอตัวนะครับขับรถขอบคุณมากมายจ้าครับ <coughs> ขับช้าๆเด้ออย่าให้ไปแซงนะพี่น้อง <coughs> ยายนางก็สวัสดีนะก็คุณนาน น้องนันก็สวัสดีนะทักทายนะจ้าคุณประพงษ์อาจน้องนันก็สวัสดีน้องมน ถนนสายนี้ก่อนนะน้องมน <laughs> น้องคุณพิมพ์สวัสดีค่ะคุณมนคุณมนลายแตกด้วยเหรอ <coughs> เห็นได้จะมากินอ่างกัน <laughs> กินเพื่อนหน่อยเด้อ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนครับผม สวัสดีระบบ Facebook โอเค บานนี้จ้างกับห้องบานนี้ ไม่เป็นไรครับพี่ปีชาขอบคุณมาก ครับ คลิปคือสิมีหยังก็มีแต่เอิ้นหมู่กินข้าวเนาะ <laughs> เต็มไปเลยอยู่ คุณว่าพ่อให้ฮักแพงจ้า มารัวๆเลย หัวใจทั้งอะไรมาสู้ๆไปด้วยกันจากคุณเรานะแคทก็เข้ามาสวัสดีค่ะข้ามแต่เม้นน้องเด้อสนุกขอโทษหลายๆขอโทษขอโทษ <coughs> ขอโทษจ้าแม่มดยมยังก็ สวัสดีจ้าคุณไลล่าคนงาม คุณบุญจันทร์ก็สวัสดีนะจ้าคุณแม่มดจะทุกข์อะไรไปเนาะ บ่ได้เฮ็ดหยังแต่เฮานะ บ่ได้เฮ็ดหยังเลย <laughs> ไม่มีเวลาทำอะไรเลยล่ะ เพราะว่าลงคลิปใสบุจ้าสันส่งต่ออ้ายไปใสบุจ้าสัน วัน โอ้แสดงว่าอัน ขึ้นเฮือนนั่นลงเฮือนนี่แหละเนาะแต่เฮา <coughs> จนบ่ได้ตอบคอมเมนต์เจ้าของ <laughs> สวัสดีคุณวุฒิชัย คุณธนิชาก็สวัสดีคุณพิมพ์จ้า <coughs> ไปก็ต้อง แป๊บเดียวก็ได้ลงเองแล้วฮะเนาะ แป๊บเดียวก็ได้ลง สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างซอยแต่ได้คุณครูก็ได้ เพิ่นก็ซอยตัวนั้นซอยตัวนี้นะผมยังมิดอิมซิมอยู่คุณราตรีก็น้องนันก็สวัสดีน้องมนถนนสานีก็เน้น้องมนว่าซั่น <laughs> น้องคุณพิมพ์สวัสดีค่ะคุณมนคุณมนพี่จึงเห็นได้เลยนี่ <laughs> คุณลันแคทให้ดวงดาวขอบคุณมากมาย คุณเน็ตก็คุณสีแพรก็สวัสดีจ้าไม่ทันสวัสดีจ้าคุณใบไม้เปลี่ยนสีคุณสมาก็สวัสดีนะคะคุณลานาแคทชายจอยก็สวัสดีคุณประพงศ์ คุณพิมพ์ก็ยินดีต้อนรับจ้าเลิฟๆทุกท่านทุกคนเด้อ ฮักเพลงแบ่งปันกันคือเก่าครับพี่น้อง ข้ามแต่เม้นน้องเด้อสนุกขอโทษหลายๆขอโทษขอโทษ <coughs> ขอโทษจ้าแม่มดจะมีปานาด คุณพิมพ์ก็น้ำลายไหลแล้ว <laughs> แม่นลีเนาะคือจะคักกันเลยได้ รอไปซื้อๆนี่กันนะกองไผ่บ่ทันก็ขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ ไอ้จอยก็สวัสดียามบ่ายครับพี่ลำเพยโอ้คุณอรนุชคุณอรนุชจันก็ สวัสดีจ้าคุณไลล่าคนงาม คุณบุญจันทร์ก็สวัสดีนะจ๊ะคุณแม่มดยิบจ้าครับ คุณวรวุฒิก็สวัสดีครับน้องนันคุณนันนพิมดาคนงามแห่งเมืองอุดร คุณศรีแพรก็สวัสดีนะจ๊ะ ขึ้นเฮือนนั่นลงเฮือนนี่แหละเนาะแต่เฮา <coughs> จนบ่ได้ตอบคอมเมนต์เจ้าของ <laughs> เสมหอกเสมหะหลั่งเข้ามาคือว่า สวัสดีครับพี่ปีชาสวัสดีจ้าแม่น้องข้าวปลายคนงาม <coughs> อะไรก็ไม่ทันแล้วน้องนันก็พี่หลับคุณราตรีสวัสดีจ้าไปเนาะสวัสดีจ้าคุณอ้อนทิติพันธ์ นะครับผมขอบคุณมากมายครับ ขอบคุณสำหรับหัวใจจากน้องสาวอ้อนคนงามครับผม บ่มีหยังบ่มีเรื่องเว้าหยังดอกมันเพราะว่า มีแต่สวัสดีกันนั่นแหละผม ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันแบบนี้แหละแต่เฮา บ่ได้ทิ่มบ่ได้ปะกันแล้ว บ่มีหยังบ่มีเรื่องเว้าหยังดอกมัน